บอกกี่รอบแล้วว่าเขากับเอวานแฟนเก่ากันตอนนี้เป็น
มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด นายนิกกี้
การเหลือแขนข้างเดียวตั้งแต่กำเนิด แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นก็ไม่เคยท้อครับไปเป็นนางรำหารายได้ เพื่อมาเลี้ยงครอบครัว ซึ่งเท่านี้ยังไม่พอ ยังมีอีกหนึ่งอย่างที่ใครๆ ไม่คิดว่าเธอจะทำได้ ซึ่งสิ่งนั้นจะเป็นอะไร เราไปชมกันต่อได้เลยครับ
ท่านผู้ชมนะ แค่นี้ก็มหัศจรรย์แล้วใช่ไหมครับ มหัศจรรย์กว่านี้ก็มีครับ หนูไปประกวดนางงาม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ การประกวดนางงามแปลว่าเขาจะดูความงามความพร้อม
ใช่
อายุสรีระ หนูไม่มีเลย
ไม่ค่ะ หนูไปแบบนี้ ไปด้วยใจ แล้วก็ความฝันที่อยากจะไป
ทุกคนฝันจะไปแต่มันไม่มีสิทธิ์ไง
ใช่ค่ะ
แต่หนูไปจนได้อะ
ค่ะ ก็คือเขาเปิดโอกาส ก็หนูก็
โอ้
ขอบคุณมากๆที่เปิดโอกาส แล้วก็ให้หนูได้มีส่วนร่วมในการประกวด
โห
ใช่
หนูไปประกวดครั้งแรกอายุเท่าไหร่เวทีชื่ออะไรล่ะ
ครั้งแรกอายุ 17 ปีค่ะ เป็นเวทีประกวดนางสาวสยามข้ามเพศ ก็คือประกวดสาวประเภท2
ซึ่งเป็นคนปกติถูกไหม
ซึ่งเป็นคนปกติทั้งหมด
โอ้แล้วหนูเอาร่างเท่านี้ไป
ใช่ค่ะ
แล้วหนูก็มีพี่เลี้ยงกี่คน
ตอนนั้นครั้งแรกไปคนเดียว เดินทางคนเดียวค่ะ
หนูมาเองหมดทำมาเองหมดเสื้อผ้าล่ะ
มาเองหมดเดินทางมา เสื้อผ้าก็เตรียมมาเองค่ะ มาแต่งแค่หน้าแล้วก็นั่งรถไปประกวด
หนูไปประกวดนางงามเพราะเขาก็ต้องให้ดูเรื่องรูปร่างใช่ไหมหนูอยากให้ใครดูอะไรหนู
ใช่ค่ะ หนูก็ดูที่หนูเป็นแบบนี้หนูก็มีความที่จะกล้าไป ถึงแม้ว่าจะไม่เข้ารอบหรือว่าไม่ได้รางวัลอะไรหนูไปด้วยใจหนูเต็มที่ในสิ่งที่หนูรักหนูภูมิใจมาก
ก็คือความงามในความที่เรามีอยู่เท่านี้
ใช่ ใช่ค่ะ
กับงามในหัวใจของหนูที่จะไปดูภาพเลย
ใช่ค่ะ
นี่คือประกวดครั้งแรก
ค่ะ
ทุกคนก็รูปร่างอย่างนี้ซึ่งขนาดรูปร่างอย่างนี้เขายังต้องสู้กันทั้งเท่าไหร่เลยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ดูหนูไปอยู่ตรงนี้ยังไม่ถึงเอวเพื่อนๆหรือพี่ๆก็ไม่รู้ว่ายังไม่ถึงเลยอ่ะเนาะ
ใช่ ใช่
เหรอตอนที่อยู่ในตรงนั้นหนูคิดอะไรล่ะ
หนูไม่คิดอะไรค่ะ หนูคิดว่าหนูชนะใจตัวเองที่กล้ามาในตรงนี้แล้วอะค่ะ
ตรงนั้นก็ชนะแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ใช่ชนะธรรมดานะมันชนะเลิศเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เนาะ นี่คือครั้งแรกของหนู
ใช่ค่ะ
หนูได้รับผลอะไรจากการประกวดครั้งแรก
ได้รับรางวัลค่ะ แล้วตอนนั้นได้ 1 มงกุฎ
โอ้
ได้มงหนึ่งเป็นขวัญใจกรรมการ แล้วก็คือรางวัลนี้ก็เป็นส่วนผลักดันให้เราอยากทำในสิ่งตรงนี้ต่อไปใช่ค่ะ
โอ้นี่ 9เวทีแรกก็ได้รับรางวัลขวัญใจกรรมการ
ใช่ค่ะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ประกวดไม่หยุดนะไม่ใช่เวทีเดียวแล้วเลิกใช่ไหม
ไม่ค่ะ
เราพิสูจน์ไปได้เรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
หนูประกวดมาอีกกี่เวที
ประมาณ10 กว่าเวทีแล้วนะคะตอนนี้
อีก 10 กว่าเวทีการเดินนางงามประกวดมันคนละเรื่องกับการรำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เทคนิคคืออะไรการประกวดนางงามหนูใช้
เทคนิคก็คือ
ของหนูเองเลยหนูใช้เทคนิคอะไร
ของหนู หนูคิดว่าก็ การเดินที่ไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือนแล้วก็มาปรับให้เราดูแบบดูสวยการโพสการจิกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋องั้นเดี๋ยวจะดูเดี๋ยวจะโชว์ว่าจะเดินยังไง
ได้
และจะจิกจะโพสยังไงให้ดูสวยเหมาะสมกับตัวหนูเหรอ
ได้ ได้ค่ะ
ตั้งหลักนะมันจะมี2เดินแล้วกันเนาะเอาอย่างนี้ท่านผู้ชมเอาเดินช้ากับเดินเร็ว
ขอเดินเร็วก่อนนะคะ
เอาเดินเร็วก่อนพร้อมนะมาครับ โอ้โหนี่จากโพสนะครับเนี่ย โอ้โหนี่มาเองนะฮะนี่ feel ออกมาเองนะครับ ดูแล้วก็เดินอย่างเท่าที่มีนะครับ แล้วมีจังหวะหยุดนะครับแล้วหมุนนะฮะหมุนนะฮะโอ้หลายรอบเลยครับโอ้โห แล้วมาเท้าเอวมีหยุดเปลี่ยนจังหวะมุมข้าง เหมือนพอยไว้ตอนหน้านี้ ดูใบหน้าฮะใบหน้าและก็การเดิน โอ้โห โอ้โห โอ้โหแล้วจบ แต่กี้นี้ก็คือเน้นเรื่องการโพสการหยุดการจิกอะไรตาเตอนี่เนาะ
ใช่ ค่ะ
อ๋อช้าจะต้องเปลี่ยนเป็นแผนไหน
ช้าก็เดี๋ยวก็ดู
ดูโอเคเอาช้ามา โอ้ก็จะมีลีลาไปตามจังหวะที่ เปิดมาให้นะฮะเนี่ย ดูการเยื้องครับเนี่ยสวยครับสวยครับ โอ้โหนี่อีกลีลาหนึ่งนะนี่คือช้าแต่ขยับนี่มีจังหวะ โอ้โห สุดยอดสุดยอดหนูอยู่ตรงนั้นแหละมาโอ้เก่งมากเก่งมากหนูขึ้นมาเนาะดูภาพที่จะไปประกวดตั้งหลายเวทีใช่ไหมโอ้เดี๋ยวนี่หนูอีกป่ะเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
หนูเปลี่ยนไปอีกแล้วนะเนาะหนูสวยเป็นโครงหลักเอาไว้อะ
ค่ะ
เนาะน่ารักมากเลยอะอันนี้ได้รางวัลเหรอ
ใช่ค่ะอันนี้นางงาม
อ๋อ มี
เทพีหัวใจเพชร
อ๋อนี่มีสายสะพายเทพีหัวใจเพชรแล้วก็มงกุฎด้วยไหม
ใช่ค่ะมงกุฎด้วยค่ะ
โอ้ไม่รู้กี่ตำแหน่งเลยนะอันนี้มีถ้วยมีใบประกาศต่างๆ
ค่ะ
หนูยังอยากประกวดอีก
ค่ะ
ที่เวทีที่หนูปรารถนา
ใช่ค่ะ
ที่เป็นความฝันของหนู
ฝันที่ไม่กล้าฝันแต่หนูก็ฝันค่ะ
เวทีอะไรล่ะ
ก็หนูคิดว่าเวทีนี้ก็สำหรับทุกคนก็อยากจะไปนะคะเวที Miss Tiffany Universe
โอ
สาวประเภทสองทุกคนก็ต้องมีความฝันที่อยากจะไปยืนบนนี้ค่ะ
้ โอ้ที่เป็นนี่เขาก็ต้องดูความพร้อมค่วามสวยงามแล้ว
ใช ใช่ใช่
เขาก็ไม่เคยมี
แบบนี้ไปอยู่บนเวทีใช่ค่ะ
ใช่ใช่ เราก็รอต่อไป
ใช่ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นก็เป็นหลายเรื่องที่หนูทำนะอย่างดีเยี่ยมตลอดเลยไม่ว่ารำเนาะไม่ว่าเป็นนางงามไม่ว่าเดิน
ค่ะ ค่ะ
ฝึกฝนเองเป็นหลักเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้หนูมีงานอื่นอยู่ด้วยไหมเผื่อกันไว้ก่อนมีงาน
ก็มีงานอื่นๆมี
อ๋อมีใช่ไหมเงินเดือนประจำมีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าคนในบ้านก็รอเวลาที่จะไปทำงานกันนะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เป็นโอกาสที่เราจะได้ช่วย
ค่ะ
ผู้หลักผู้ใหญ่ก็เราก็ทำไปใช่ไหมตอนนี้หนูเรียนจบถึงประมาณม.อะไรละ
ค่ะ จบม.6 แล้วค่ะ
ตอนนี้จบม.6 แล้วจะเรียนต่อหรือว่าเราจะทำงานเป็นหลักละ
ใช่ค่ะ คือความคิดอยากเรียนต่อความฝันด้วยอยากเรียนต่อให้จบปริญญาตรี
แล้วตอนนี้ที่ไม่ได้เรียนต่อเพราะว่าอะไร
เพราะว่าไม่มีทุนในการเรียนต่อใช่ค่ะ
โอ้ไม่มี ใจจะไปนะถ้าคนมาใช้บริการหนูไปรำเยอะๆใช่ไหมต่างๆก็จะมีรายได้มากขึ้นนะก็ต้องแปลว่าท่านผู้ชมอยู่ตรงไหนก็มาจ้างแต่ว่าถ้าใกล้ตัวก็ต้องศรีสะเกษแต่ว่าไปจังหวัดไหนก็ได้หรือเปล่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมีให้มาก ให้ ได้ ค่ะ จังหวัดไหนก็ได้ค่ะ
ไปคนเดียวเนี่ยแหละลุยสู้
ได้ค่ะ สู้
เหนือใต้ออกตกไปหมด
ได้หมดค่ะ
นะจ้างหนูราคาเท่าไหร่หนูจะบอกยังไง
อันนี้หนูไม่มีค่าตัวไม่ได้ว่าเขาใช่แล้วแต่จะให้เลย
แล้วแต่ให้เลยนะเอานี่เอาใจกับใจเลยนะ
ใช่ค่ะ
หนูจะไปทำให้สุดๆดูงานหนูเอา
ใช่ค่ะ โอเคค่ะ
นะเอามาเป็นทางด้านนี้มาดูเรื่องบ้านบ้างเห็นว่าความเป็นอยู่ที่บ้านก็ไม่ดีเลย
ค่ะใช่ไม่ดี
ไม่ดีเลยนะ
ค่ะ
น้ำมาเปียกหมดนะ
ใช่
น้ำขึ้นก็น้ำท่วมฝนมาก็สาดมาก็เข้าบ้าน
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อพื้นก็ยังเป็นดินเลย
ค่ะ
แล้วตรงแคร่ตรงนั้นอะไรของใครไม่รู้เนาะ
ของหนู
อ๋อหนูนอนตรงนี้เหรอไม่มีผนังไม่มีอะไรเลยเหรอ
หนูนอนตรงแค่ ไม่มีค่ะ
ก็อยู่กันง่ายๆอย่างนี้เนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
หลังคาก็สังกะสีเสาไม้นี่แหละ
ค่ะ
อันนี้ข้างในเหรอ
ค่ะอันนี้ข้างในจะเป็นห้อง
แต่ดูสะอาดนะสะอาด
สะอาด
อันนี้ก็เป็นใครอยู่ล่ะพัดลมด้วย
อันนี้ห้องพี่กับหลานสาวอยู่
แล้วแปลว่าหนูก็อยู่ข้างนอกเหรอ
ใช่ค่ะหนูนอนข้างนอก
โอ้อันนี้พี่ก็อยู่ข้างใน
นี่ที่หนูนอน
เดี๋ยวนี้ของใครนะ
ที่หนูนอนตรงนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวผู้หญิงสวยๆมานอนอะไรตรงนี้ล่ะเหรอก็เป็นไม้เงี้ยเหรอหนูก็นอนโอ้โห
ตรง ใช่ค่ะก็ตีแบบให้ปิดผ้าม่านเหมือน
เอาผ้าม่านลงมาอ๋อผ้าม่านซ้ายขวาลงมา
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็นอนบนไม้เนี่ยมีแคร่แล้วก็พัดลมอยู่เงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ
อะไรอย่างนี้ใช่ไหมที่บอกว่าฝนข้างบนเนี่ยมันจะเข้ามาใช่ไหม
ใช่ค่ะตรงนั้นเลยค่ะ
โอ้โหนี่ถ้าฝนตกครึมๆวันไหนก็เตรียมตัวลุ้นแหละ
เตรียมตัวค่ะ
คุณพ่อคุณแม่นอนตรงไหนล่ะ
อันนี้คุณแม่นอน
อ๋อนี่คุณแม่อยู่ข้างนอกเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
จ้ะ
อ๋ออยู่ข้างนอกยาวๆตะกี้นี้
จ้ะ
อ๋อสามชีวิตอยู่ข้างนอกหมดเลย
จ้ะ
ค่ะ
ธรรมชาติอะไรมานี่รับได้แบบเต็มๆกว่าใครเลย
เต็มเต็มใช่ค่ะ
แล้วหนูชอบไหมล่ะการนอนอย่างนี้ล่ะ
ก็ไม่ชอบอยากได้เป็นห้องส่วนตัวค่ะ
แต่มันก็ไม่มี
ค่ะใช่
นะมันก็จะมีสิ่งที่ปรารถนาค้างไว้อยู่แม้กระทั่งการเรียนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมาเป็นทางด้านนี้เพราะฉะนั้นก็จะต้องรอท่านผู้ชมนะใครจะให้กำลังใจรำสวยๆแต่รำเอาหลักก็คือให้แรงบันดาลใจ
ค่ะ
นะให้เกิดพลังในการที่จะชมเรารู้เรื่องราวหนูหมดแล้ว
ค่ะ
นะสิ่งที่หนูคิดหนูสู้กับร่างกายและจิตใจแล้วหนูก็รับในสิ่งที่หนูเป็นหนูแสดงให้ทุกคนเห็นว่าหนูได้ทะลุความสามารถที่จำกัดของหนูออกมาเป็นที่ยอมรับไม่ว่าจะเป็นการรำหรือว่าการเป็นนางงาม
ค่ะ
เนาะ
สู้ไม่ถอยมาทั้งชีวิตแบบนี้ ก็ถึงเวลาแล้วแหละครับ ที่เธอจะได้รับความสุขกลับไปบ้าง แล้วสิ่งนั้นจะเป็นอะไรช่วงหน้าห้ามพลาด
อยากได้ก็คือแบบ สิ่งของที่ใช้เวลาไปประกวดนางงามชุด
เอาคือชุด
ใช่ค่ะชุดประกวดนางงามชุดลำไม่ค่ะเวลาที่จะไปแต่ละงานหนูต้องเช่าเอาค่ะ
หนูไม่มีชุดเหรอ อ๋อหนูไม่เคยมีชุดเลย
ไม่ค่ะใช่
เปิดตู้คอนเทนเนอร์มา เอาไปเลยดูนะเป็นชุดสวยๆเราจัดเป็นชุดทองนะ แล้วก็เป็นชุดไทย
สวยมากเลยนะคะก็เหมาะกับหนูเหมาะกับหนูค่ะ
ถูกต้องถูกต้อง